สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเก้าแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทครับผมพร้อมจะส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยรายการที่หนึ่งของเราก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อปานนะครับผมนี่หลวงพ่อปานบางบ่อนะพี่นะนี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานบางบ่ออ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานบางบ่อนะครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่ หมายเลขหนึ่งครับผมนี่สองร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสองเป็นอ่าวัดพับครับผมองค์นี้เป็นวัดพับ นี่ หมายเลขสองครับผมองค์นี้ อ่าผมลืมแจ้งไปนะช่วงท้ายคลิปวันนี้ผมมีรายการพิเศษมาอยู่ประมาณอ่าสามรายการนะครับผมเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนลืมแจ้งไปเลยนะว่ามีรายการพิเศษช่วงท้ายคลิปครับผมของวันนี้นะ ในองค์นี้หมายเลขสองครับผมสองร้อยบาทครับผมวัดพับต่อไปเป็นหมายเลขสาม หมายเลขสามองค์นี้เป็นปิดตาผมไม่แน่ใจว่าของที่ไหนนะพี่นะ เนี่ย เนี่ยครับ นะปิดตาเก่าๆแบบเนี้ย นะครับ เนี่ย รายการที่สามนะครับผมองค์นี้ นะครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นหนุมานครับผมรายการที่สี่ นี่หนุมานจับเข่านะครับ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่สี่นะครับผม นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรส รายการที่ห้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรายการที่หกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่เจ็ด นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นเหรียญเสมาปู่ทวดวัดห้วยมงคล นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลรายการที่แปดนะครับ นะครับปีห้าเก้าครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้า นะครับ องค์นี้รายการที่เก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่สิบครับผม นี่ครับ เหรียญครูบาศรีวิชัย นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนรายการที่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดเป็นอุดกิ่งนะครับผมนี่ นะครับอุดกิ่งนะรายการที่สิบเอ็ดครับผม นะครับ กิ่งดังนะครับผมนี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรายการที่สิบสองครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นขุนแผนนั่งกุมารรายการที่สิบสามครับผม นะครับ เป็นขุนแผนนั่งกุมาร นี่รายการที่สิบสามนะครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสามต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านรายการที่สิบห้า นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่าน นี่ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครรายการที่สิบห้าครับผมนี่ครับสองร้อยบาท ต่อไปเป็นปิดตาปู่ไข่รายการที่สิบหก นี่ เป็นปิดตาปู่ไข่รายการที่ สิบหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดรายการที่ สิบเจ็ดนะครับผมนี่สองร้อยบาท ต่อไปเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอาวัดจุฬามณีพิษณุโลกนะครับรายการที่สิบแปดนี่จะเป็นวัดจุฬามณีพิษณุโลกนะครับผมนี่ครับหมายเลขสิบแปดนะครับ นะครับเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชแบบนี้นะครับผมนี่ นี่จะออกวัดจุฬามณีนะนี่ครับ นี่พิษณุโลกนะครับผมสองร้อยบาทรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นปิดตารายการที่สิบเก้าครับผม อ่า พิมพ์ทรงเหมือนทางหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นทางหลวงพ่อเชยหรือเปล่าแต่พิมพ์ทรงเหมือนนะครับผม นี่ลองพิจารณากันดูนะครับผมองค์นี้หมายเลขสิบเก้าครับผมนี่สองร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนครับผม นี่ครับเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม นี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นซุ้มโกอ่ะซุ้มกอซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองบันดันหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองบันดันนะพี่นะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นะครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะพี่นะเนื้อตะกั่วหมายเลขที่ยี่สิบสอง นี่บางที่เขาก็บอกว่าเป็นทางปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอะไรอย่างนี้นะพี่นะก็ลองลองพิจารณากันดูนะครับผมพิมพ์ทรงแบบนี้นะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมนี่ นี่นะครับ สองร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบหมายเลขที่ยี่สิบสาม นะครับ เป็นปิดตาหลังแบบ นี่นะครับนี่ หมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม นี่นะครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนหมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นรุ่นถิ่นกำเนิดครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ นี่ครับ เป็นรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้าต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินหมายเลขที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับ เป็นขุนแผนเนื้อดิน นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นตะกรุดครับผมนี่ ตะกรุดหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดวัดสายไหม นี่ครับตะกรุดวัดสายไหม หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับนี่ นี่มีอะไรด้านในนะครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดจะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมนะครับตรงนี้จะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิม หมายเลขที่ยี่สิบแปด นี่ครับ นี่พระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ ปีสองห้าสามสี่นะครับผม นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าหมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้า ปีสองห้าสี่สองหมายเลขที่ ยี่สิบเก้าครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเป็นเหรียญน้ำมนต์นะครับนี่เป็นเหรียญน้ำมนต์นะหมายเลขที่สามสิบครับผมนี่ นี่ครับ นี่ หมายเลขที่สามสิบก็จะเป็นเหรียญน้ำมนต์นะครับวัดพนัญเชิงนะพี่นะ นี่ครับนี่เป็นเหรียญน้ำมนต์ นี่ นี่นะครับหมายเลขที่สามสิบครับผมสองร้อยบาทต่อไปเป็นรายการพิเศษของเรานะครับหมายเลขที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นปู่ทวดวัดพระโคะครับผมนี่ หมายเลขที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นปู่ทวดวัดพระโคะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นปู่ทวด วัดพระโคะนะพี่นะ นี่นะครับ สวยแบบนี้เลยนี่นี่ นี่ครับปู่ทวด วัดพระโคะหมายเลขที่สามสิบนะครับเอ้ยไม่ใช่สามสิบเอ็ดเป็นรายการพิเศษครับผม นี่ สวยแบบนี้เลย นี่นะครับนี่ หมายเลขที่สามสิบเอ็ดครับผมนี่ นี่นะครับวัดพระโคะ อ่าองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทครับผม รายการที่สามสิบเอ็ดนะผมขอห้าร้อยบาท โอเคราคาแป๊บนึงนะครับ รายการที่ สามสิบเอ็ด นี่ขอห้าร้อยบาทนะเป็นปู่ทวดวัดพระโคะครับผมนี่ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองเป็นรายการพิเศษอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่า เหรียญหลวงปู่หินนะครับอ่าวัดกรุณอ่าวัดกรุณาเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทปีสองสี่เจ็ดเก้านะครับผมนี่ปีสองสี่เจ็ดเก้าเป็นเหรียญเก่านะพี่นะเป็นเหรียญเก่า นี่นะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่หินนะพี่นะ อ่าทางจังหวัดชัยนาทนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลย นี่เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับ นี่นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่หิน นี่นะครับ นี่เป็นเหรียญเก่านะ ปีสองสี่ เจ็ดเก้านะครับผมนี่ สำหรับเหรียญนี้เป็นปีสองสี่ เจ็ดเก้า นี่นะครับ นี่ เป็นปีสองสี่เจ็ดเก้านะครับหลวงปู่หินนะ ทางจังหวัดชัยนาทนะครับ วัดอ่ากรุณาเขื่อนเจ้าพระยา จังหวัดชัยนาทครับผมรายการพิเศษรายการที่ สามสิบสองผมขอห้าร้อยบาทครับผม ขอห้าร้อยบาทรายการที่สามสิบสองนะครับ นะรายการที่ สามสิบสองนะหลวงปู่หินนะทางจังหวัดชัยนาทนะครับผมนี่ นี่ขอห้าร้อยบาทนี่เป็นเหรียญปีเก่าปีสองสี่เจ็ดเก้าเลยนะครับผมนี่ขอห้าร้อยบาทต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการสุดท้ายรายการที่สามสิบสามอ่ะองค์นี้อ่าเห็นมีพี่ท่านนึงก็ถามมาผมก็ลืมไปแล้วไม่ได้ลงให้ดูหลาย อี พี แล้วอ่าเป็น จตุคามรามเทพรุ่นปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับนี่ อ่านี่ครับออกจากวัด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฝังแร่สองเม็ดนะครับผมนี่ ถามมาหลาย อี พี แล้วผมก็ลืมไม่ได้เอาลงให้ดูนะนี่จะเป็นปู่ทวดแบบนี้นะครับ อ่าองค์นี้ผมแจ้งราคาไว้ก่อนดูดูเนื้อหากันก่อนนะผมขอแค่เก้าร้อยบาทนะขอเลขสวยแล้วกันขอแค่เก้าร้อยบาท อ่าเห็นถามมาผมก็ลืมไปหลาย อี พี ไม่ได้เอาลงให้ดูนะครับ นี่ เป็นปู่ทวดฝังแร่สองเม็ดเลยนะครับผม ออกจากวัด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ผมแบ่งปันในราคาเก้าร้อยบาทนะพี่นะ นี่ครับ นะ ปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้แล้วฝังแร่ใหญ่ๆสองเม็ดเลยนะ ฝังแร่ใหญ่ๆสองเม็ดเลย นี่นะครับ นะแล้วเขา ทาทองมานะครับเดิมๆจากวัดแบบนี้เลยนะเห็นไหมแร่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับเห็นไหม เนี่ย นี่ครับเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับผมนี่ นี่นะครับ นี่นะนี่ นี่ครับ นี่นะครับนี่ผมขอเก้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะแจ้งผมได้นะครับผมอ่าผมลืมเอาลงให้ดูหลาย อี พี แล้วอ่าอันนี้ผมแจ้งราคาไปเลยผมขอเก้าร้อยบาทเท่านั้นครับผมนี่ อ่าเผื่อพี่ท่านใดสนใจนี่ผมไม่ได้เขียนราคานะสนใจยังไงก็แจ้งผมมาได้ครับผมอ่าปู่ทวด เก้าร้อยนะครับผมจะรู้เลยครับเป็นรายการพิเศษเนาะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลำดับที่สิบห้าหลวงปู่ทวดจตุคามรามเทพพิมพ์รูปเหมือนใหญ่ฝังแร่สองเม็ดออกวัด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขอเก้าร้อยบาทรายการที่สามสิบสามครับผม อ่าแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ